แก่นนะครับอาร์ต คุณแม่อุทยานเชิญ นะครับใครที่อยากจะไปทำบุญกราบไหว้สักการะนะครับ น้องอยู่เอาทักทายกัน
ปู่อนันตนาคราช
สวนนันทนานาคราชขอนแก่นนะครับวันนี้คุณแม่ก็ถือว่ามาเป็นเจ้าภาพหลักนะเป็นคุณแม่ของแอนอรดีนะครับมาคำให้มือนี้เป็นงานบุญมหากฐินนะครับแล้วก็แม่โอจากเอบีขอนแก่นนะครับแม่โอ คนสวยนะฮะนี่ก็เป็นหลักให้กับเอบีคือกันแล้วก็คุณแม่
แม่ แม่โม่น้ำ
แม่ติ๋มอันนี้ก็แม่ติ๋มขอนแก่นเหมือนกัน
110,000
อ๋อ
นะครับ
คุณแม่อนุโมทนา
แม่ติ๋มนะครับจากนันทนานาคราช อนุโมทนาบุญ100,000 บาทครับ สาธุสาธุสาธุ ครับผม แล้วก็คุณแม่นางจากบุรีรัมย์นะครับใส่รับแม่นางเด็ก
แม่นางบอก
แม่นางจากบุรีรัมย์แม่เชิญด้านในครับคุณแม่อีก100,000 บาทครับ110,000 บาทนะฮะ ยังสิมีต่อยอดอีกยังมือเศร้าอีกเด้เนี่ย สาธุครับอันนี้แม่ก็ ทำบุญอยู่เป็นประจำนะรวมกิจกรรมว่าสิเป็นทั้งสารคามหรือทั้งขอนแก่นนะครับมาแต่หอดถึงแม่ก็ได้มาทำบุญอยู่ตลอดนะครับ
110,000มาสิบอเลขสิบออกที่นี่บนล่างนี่
11เนาะ ครับผมคุณแม่จากสมุทรปราการใช่ไหมครับ
คุณแม่นางบุรีรัมย์มัน
แม่พาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับอันนี้ก็
เอาซอยออกให้แม่เนี่ยซอยเสร็จนะ
แม่เอบีขอนแก่นคือกันนะครับแม่แปรนะฮะ
ดัดซอยให้แม่หน่อย มันจะฉ่ำสวย
นี่พี่สาวพี่หอมจันทร์จากสารคาม นะครับนี่พี่น้องบ้านเฮ้าแม่นบ่ครับครับผมนะฮะ อ๋อจากสมุทรปราการมาด้วยกันใช่ไหมครับครับผมครับผมนี่เอบีขอนแก่นนะครับมีเสือพ่อนะครับใส่อีกล่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม จะมาใช้วันนี้เลย
พี่นี้นะครับมาขึ้นกับไปชัยภูมิหมดนี่
แม่ขอนแก่นนั้นก็ไปหา
อยู่จัตุรัสแล้วก็แล่นน้ำคนหอยมาก <laughs> นะครับขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับได้มากินมาทานมาทำบุญในโอกาสสำคัญในวันนี้เป็นบุญมหากฐินนะครับซึ่งเฮาแอนอรดีก็ตั้งใจ อยากให้เกิดขึ้นป้าหนิงทีมงานแม่ป้าระยอง แม่ป้าโน่นแสดงข่อยนี่จากชีวิตบ่นี่หมดเนี่ย มาแรงบอก นะ
เมื่อคืนนี้มันอุณหภูมิมันเพิ่ม
คนหลอกบอกให้เอาเสื้อกันหนาวมา
ใช่แต่ว่าวันก่อนนี่หนาวมากแต่ว่าเมื่อคืนนี้ตอนทำนี้
เอาเสื้อกันหนาวมา มีแต่คนมอง
มาคือหมันแท้
สวยมาก
อันยังสี่ไหมครับช่วงรอเวลาที่สี่แฮปกติได้ฟังเสียงแอนกับเสียงบอยตลอดเนาะบัดมื้อนี้อยากฟังเสียงแฟนคลับผู้ใดสิร้องเพลงให้ฟังครับ เปิดคาราโอเกะ แม่โพสร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอาแม่แป๊กยูเอพีขอนแก่นติ ป้าผู้เจ้าดึงเอาแม่เฒ่าไปอยู่ในกลุ่มเตะเหิง